วันนี้ก็ฝากอะไรพี่โบ
วันนี้ฝากไว้แค่นี้
กด
เอ้ยฝากกดติดตาม
1 2 3จึ๊บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แท้แด่ บทใหม่ให้มันมีเรื่องมีราว
วันนี้
EP ที่เท่าไหร่
อุ๊ย7มั้ง7เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละค่ะ
<laughs> นั่นแหละสักอันไม่7ก็8นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นซับไตเติลให้ว่าอันที่เท่าไหร่
รวบรัดตัดตอนวันนี้มารวมรุ่นที่เป็นหน้าโบละกัน
ใช่
หยิบมาก็คือ 3 รุ่นนะคะ
3 รุ่น
เดี๋ยวรุ่นแรกเอาเป็นสตาร์01 เดี๋ยวเราจะแบ่งกันคนละ 3
สตาร์ 01 จึง
สตาร์01เนี่ยเดี๋ยวเอาเข้าเรื่องเลยละกัน
วันนี้เรา
เขา
ใส่ธีมเดียวกันมาแล้วว่า
นี่เราใส่จริง
ในที่สุดคลิปก็มีเสื้อผ้าธีมเดียวกัน
และ เดียวกันแล้ว วันนี้เราเป็นแบบสาว black สาว
อ่ะ ใช่
black อะ
สตาร์01
สตาร์01นะคะ ให้ดูก่อนนี่นะมาเดี๋ยวบอก detail กันนิดนึงนะคะสำหรับงานสตาร์01
ใช่
ตัวนี้จะบอกว่าเป็นงานกึ่งบัลเล่เพราะว่างานขอบเขาจะมีความเย็บย่นๆนะแล้วก็เป็นงานพื้นยางมีดอกกันลื่นงานพื้นยางเดินหนึบเดินหนับนะคะ ตัวรองเท้าเบาขอบหนังต้องบอกว่าหนังของเรานิ่มนะ
ใช่
พูดกันทุกคลิปเลยว่าหนังของเรานิ่มนะคะไมโครไฟเบอร์นะคะตัวนี้นะแล้วก็งานโบก็จะเป็นแบบเย็บเหมือนกันปลายโบเป็นตุ้งติ้งนะหนังนิ่มไม่เป็นเม็ดหนังสะเก็ดหนังรองเท้าเบางานพื้นอัดเส้นใยมาหนาๆแน่นๆนะคะเดินแล้วก็หนึบๆหนับๆไม่มีความแข็งงานพื้นไม่ต้องกลัวแข็ง
ใช่ ใช่
รุ่นนี้มีด้วยกันถึง6 สีเลยแล้วไซส์เยอะมาก35ถึง
6 สี 45
45ทีนี้บอกวิธีการเลือกไซส์หน่อยนะสำหรับงานทรงกึ่งบัลเล่ของเราเนี่ยเป็นงานไซส์ปกติถ้าลูกค้าท่านใดที่หน้าเท้าอวบหรือกว้างนะจำเป็นจะต้องบวก1 ไซส์เพื่อที่จะใส่พอดี
1 ไซส์ ใช่
มาทีนี้เดี๋ยวขอไล่ทีละสีเลยแล้วกันมาสีแรกเลยตรงนี้จะเป็นสีนูดมีความเป็นสีเนื้อหน่อยนะคะแต่ว่าเป็นนูดที่ขับผิวหลังเท้านะเป็นนูดไม่เข้ม
ใช่
เป็นนูดไม่เข้มแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเบจสีครีมค่ะเบจครีมนี่คือมีความนวลๆขึ้นมาสองสีนี้ขับผิวหลังเท้าเหมือนกันแล้วก็อีกหนึ่งสีสีดำพูดตลอดเลยว่าสีดำของเราเนี่ยมีทุกรุ่นเลยนะใครที่ชอบแบบว่าใช้คัทชูสีดำหรืออาจจะใส่ไปทำงานเน้นสีดำอ่ะมีทุกรุ่นเลย
ใช่
นะคะอันนี้สีเบจสีนูดสีดำ
ส่วนของหนูอันนี้คือสีกากีนะจ๊ะนี่เลย แล้วก็สีถัดมาเนี่ยตัวนี้จะเรียกว่าสี coffee นะคะ แล้วก็สีถัดมาอันนี้คือ metallic นี่เลย อันเนี้ยสตาร์01 signature ของรุ่นสตาร์คือเขาจะเป็นพื้นชมพู
ใช่ ใช่
เนาะ อันนี้คือ signature เขานะจ๊ะ
น่ารักมาก
อ่ะไปต่อ
มาสตาร์01ไปแล้วทีนี้เรามีสตาร์ 02มี01ย่อมมี02ดูหน้าตาไม่ผิดไม่เพี้ยนเลยนะเดี๋ยวพี่ไล่
ยอ
หน้าตาไม่ผิดไม่เพี้ยนเลยตัวนี้นะคะสตาร์02นะสีแรกเลยตัวนี้จะเป็นสีเขียวเขาต่างกันที่โทนสีเฉยๆสตาร์02เนี่ยงานสีสันจะเยอะมากกว่า colorful มากกว่า มีมะเดี่ยวเป็นแพนด้า
อืม
<laughs> ช่วงนี้ดูอะไรอย่างนี้อ่ะสีเขียวจะออกแบบเขียวมินนะคะถัดมาตัวนี้จะเป็นแบบสีแดงสีแดงแดงสดเลยนะแดงสดเลยสดใสจริงๆนะคะตะกร้านี้นะรุ่นนี้นะ ถัดมาตัวนี้จะเป็นสี rose taupe ค่ะหรือว่าสีชมพูเป็นชมพูอ่อนๆแล้วก็มาอีกแล้วค่ะสีดำมาอีกแล้วสีดำนี่เห็นไหมสีดำมีทุกรุ่นจริงๆตัวเองจ๋าทีนี้สีนี้ที่แอดมินใส่ส่วนตัวแล้วชอบนะตัวเองเนี่ยเดี๋ยวให้น้องถือเทียบให้ดูนี่ให้ดูไกลๆจะเป็น metallic gold แล้วก็ metallic gray ดูกันออกชัดเจนนะ gold กับ gray ชัดเจนเลยนะคะโทนแบบว่าขัดเงาวาวๆนะ metallic gold แล้วก็ metallic gray นะคะสำหรับรุ่นนี้
อันนี้คือ gray อันนี้คือ glow
ใช่นะคะถัดมานะตัวนี้ก็จะเป็นสี metallic rosy แล้วก็สี copper จะเห็นว่าสีของ Star 02 มีความ colorful สดใสมากกว่าแล้วแต่ว่าตัวเองชอบงานโทนสีแบบไหน
ใช่
ถ้า 01 คุมโทน earth tone ก็ 01 ได้เลยแต่ 02 ก็สดใสแบบนี้นะคะอ่านหน้าโบรุ่นสุดท้ายค่ะมารุ่นต่อไปกันเลย
มิราอันมิลานค่ะ
มาแล้วมิลานเมจายตัวนี้ งานฮอต
ตัวมิลานเนี่ยเขาเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ต้องมีสำหรับร้านเราใช่เขาจะมีทั้งหมด8สี
ใช่ 8สีเหมือนกัน
ฮอตแล้วก็เป็นรุ่นที่ฮอตมาก
ใช่เป็น
เติมของบ่อย
เล่นมากนะคะ
เฮ้ยบัว
เอาวะ
อ่ะแล้วตัวเนี้ยลูกค้าจ๋าบอกเลยว่าเติมของบ่อยเติมของเยอะแต่ก็หมดทุกรอบ
ใช่
นะเพราะฉะนั้นใครเจอคลิปนี้นะรีบนะรีบไปตามพิกัดตรงนี้เลยนะจ๊ะ
เรามีนี่ให้เหมือนเดิม
มีให้เหมือนเดิมค่ะวิลืมบอกว่ามีคูปองเป็นคนไทยต้องมีคำสร้อยมีคูปองให้ลูกค้านะจ๊ะนะ
ใช่ เอาไปใช้เลย
ใช่ให้เยอะนะคูปองนะเธอรีบไปเก็บกันอ่ะปะมาเดี๋ยวตรงนี้เฟิร์นจะบอก
มา
detail ให้ก่อนละกันเนาะลูกค้าเนาะนี่เลยเอ้ยอันเนี้ยเธอขาเขาเนี่ยจะเป็นงานหน้าโบนะคะเป็นงานหน้าโบแบบนี้เลยแล้วก็จะเป็นหัวตัดซึ่งบางคนอาจจะกลัวว่าหัวตัดเนี่ยใส่แล้วมันหัวหน้าเท้าเราจะบานแต่ว่าของเราอ่ะเย็บเก็บตรงนี้มามันจะช่วยเก็บหน้าเท้าเราด้วยนะคะนี่เลยตัวนี้เขาจะมีไซส์ตั้งแต่35ถึง43เท้าปกติเนี่ยให้ลูกค้าใส่ตรงไซส์เลยเท้าอวบเท้าอ้วนบวก1ไซส์นะเธอใครสนใจก็เดี๋ยวจัดให้พิกัดให้ตามไปได้เลยนะจ๊ะอ่ะอันนี้คือสี black ค่ะตัวนี้คือสี brown แล้วก็
นี่
สีถัดมานะคะตรงนี้เลยอันนี้จะเรียกว่าสีกากีค่ะตรงนี้คือสีเบจนะจ๊ะแล้วก็ต่อมาจะเป็นงานสี
นี่
red แล้วก็สี green นะคะอันนี้คู่ฮิตนะสีเนี้ยสีนี้คู่ฮิตนะ
ใช่ สีนี้คู่ฮิตมากยิ่งช่วงเทศกาลนะอะไรนะคริสต์มาสวาเลนไทน์สีโดยเฉพาะสีแดงนะบอกก่อนเลยตัวเองสีแดงนะคริสต์มาสวาเลนไทน์นะรวมไปถึงตรุษจีน
ใช่ คริสต์มาส เอยวาเลนไทน์เอยนี่ ใช่ ใช่แล้วส่วนอันนี้คือสี
สีแดง
rosy แล้วก็สี yellow นะคะใครสนใจยังไงพี่โบไปไหนไปตรงไหน
ไปตรงข้างล่างเลยข้างล่างจิ้มลงไปเอาไป เขาเรียกอะไร
เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะแปะให้เดี๋ยวจะแปะโค้ดให้ไปใช้กันเนาะ
ใช่ ใช่ ตัวเองมาเอาโค้ดไปแล้วโค้ดเยอะมากนะบอกก่อนโค้ดเยอะมาก
โค้ดเยอะมากอันนี้คือแจกไม่อั้นนะจ๊ะสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นเลยถ้าใครไม่เห็นก็คือไม่ได้โค้ดใช่
ใช่ ลองเข้าไป ใช่ตัวเองลองเข้าไปดูหน้าร้านเราก่อนก็ได้ลองเข้าไปดูหน้าร้านเราก่อนถ้าถูกใจอ่ะมาเก็บโค้ดเอาไปใช้
ใช่ ใช่
เพราะว่าได้เยอะจริงๆ
แล้วไม่ได้ใช้ได้แค่3รุ่นนี้นะใช้ได้ทั้งร้านเลย ใช่
at all
ยา
อ่ะสามรุ่นนะคะ
อ่ะ ทวน 3รุ่นที่บอกไปเนาะก็จะมีตัว
ใช่
พี่ขอโทษค่ะ
ไม่ต้อง
จะเสยเอาข้าง จะมีตัวตรงนี้สตาร์01สตาร์ 02นะคะแฝดฝาแฝดเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมิรานนะคะใครสนใจก็
ก็
ไปได้เลยที่นี่ใต้ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะนะ
ไปเลยคุ้มมากจริงตามไปเลย
วันนี้ก็ฝากอะไรพี่โบ
วันนี้ฝากไว้แค่นี้
กด
เอ้ยแค่นี้เอ้ยฝากกดติดตาม วันนี้ก็ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตาม
กดแชร์
กดแชร์เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่1 2 3ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
เอาใหม่ไป 1 2 3 ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe